สวัสดีพี่น้องครับนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับทักทายพี่น้องนะครับ ทุกทุกท่านทุกๆคนครับนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านครับพี่น้องบ่แม่นกลับบ้านแม่นะครับที่ไปหาหมอนะครับ แต่ว่า คุณพ่อกลับบ้านแล้วป๊าดเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังนี่ สุมไฟเฮ็ดอิหยังนี่พี่น้อง ต้มเป็ดติ หรือว่านก เขาเจ้ามากินข้าวป่าติ อันนี้คือนะครับ ทะเลหนองบัวแดง กาฬสินธุ์นะครับ พอดีขับรถผ่านครับพี่น้องนะครับขับรถผ่านกันเลย แวะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งวิวนะครับกาฬสินธุ์เฮาก็มีหนองบัวแดงตัวนี่ นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่นึงอุ้ย นะครับ บรรยากาศครับพี่น้องนะครับหนองบัวแดงครับนะครับ ถ้ามาช่วงบัวเพิ่นกำลังบานกำลังแดงนี่คงสิงามครับ นะครับ แวะผ่านมาเบิ่งพี่น้อง นะครับ ทะเลหนองบัวแดงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศครับจอดรถกว้างขวางเลยนะครับ สวยงามมากครับพี่น้อง นะครับ คุณพ่อกลับบ้านเรียบร้อยนะครับหมอให้กลับบ้านแล้ว นะครับพาพี่น้องแวะเบิ่งนะครับ นี่นะครับ โอ้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยเด้นี่นะครับ มันเป็นน่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ <coughs> น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำ บรรยากาศครับพี่น้อง ก็จะเป็นหนองบัวแดงลึกอยู่เดะนี่เนาะ โอ้ลึกอยู่ ควายลงลอยน้ำก็ ท่วมหลังควายอยู่ ท่วมหัวอยู่ดอกซั้นนะ นะครับ ทะเลหนองบัวแดง โอ้ยใส่หมองคือสิคัก ลมแรงครับพี่น้องครับ บรรยากาศทะเลหนองบัวแดงครับ ว่ามันมีแต่อยู่อำเภอหนองบัวแดง นะครับ โอ้แต่ว่าอยู่ทางพุ่น มีอยู่เด้อครับ ไกลๆ อยู่ฝั่งทางนั้นนะครับ ฝั่งพู้นไกลๆพู้นพี่น้องนะครับ มีบัวแดง มีอยู่นะครับ พู้นนะ อยู่ฝั่งพู้นมีอยู่ครับ บรรยากาศ หมอนัดสามโมงครึ่งครับ ไหนๆมันก็บ่ทันแล้วนะครับ ก็เลยแวะ จอด จอดถ่ายคลิป ลงคลิปแหน่มื้อนี้นะครับบ่มีคลิปลงนะครับ <coughs> พี่น้องครับรถผ่านมาเส้นอ่า เขาเอิ้นเส้นใดนี่ จากอำเภอ กระนวนบ่ กระนวนมายางตลาดครับ กระนวนมายางตลาดนะครับ พี่น้องก็ คันแม่นมากอะ ก็สิเห็นอยู่นะครับ เพราะว่าผมมาจากอำเภอบ้านดุงนะครับอำเภอบ้านดุงแล้วก็ผ่านมาทาง ศรีธาตุศรีธาตุเขากระนวนนะครับ ศรีธาตุเขากระนวนแล้วก็มายางตลาดเพราะว่าที่ไปสารคาม นะครับ ไปหาหมอหมอนัดนะครับ ให้พี่น้องชมบรรยากาศนะครับ ทะเล หนองบัวแดงนะครับ เทศบาลตำบลอีตือบ่นี่ นะครับ อำเภอยางตลาดครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นะครับ นี่นะครับตำบลอีตือ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง <laughs> ย่างตากแดดร้อน นะครับ ก็พาพี่น้อง เลาะเบิ่งนะครับ บรรยากาศหม้องนี้ก็น่าสิเป็น หม้อง มันมีหม้องลงเรือพร้อมเดะพี่น้องท่าลงเรือนะครับน่าสิเป็นเรือยนต์หรือว่าเรือพาย ให้พายเบิ่ง ริมบัวนี่นะครับ ส่วนอ่าคุณพ่อนะครับ อาการของคุณพ่อนะครับก็ดีขึ้นแล้วครับพี่น้อง นะครับ เหลือแต่ให้คุณพ่อแข็งแรงครับ นะครับเหลือให้คุณพ่อแข็งแรง นะครับ เพราะว่า ที่แรกว่ามันสิได้นอนโรงบาล ก็ หลายมื้อนะครับ อย่างน้อยน้อยก็ เป็นอาทิตย์พู้นเด้อคิดว่านะครับ ความคิดนะครับ ที่แรกคิดว่ามันสิได้นอนเป็นอาทิตย์นะครับ แต่ว่าพอเพราะว่า หมอผ่าวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นอนโรงบาลสองคืน นอนโรงบาลสามคืน คืนแรกคือคืนวันที่สิบสี่ นะครับสิบสี่นี่คือมานอนเตรียมตัวนะครับหนึ่งคืน คืนที่สองคือคืนที่ผ่าแล้ววันที่สิบห้า แล้วก็ คืนวันที่สิบหกมื้อนี้สิบเจ็ดกลับแล้วนะครับนอนโรงบาลสามคืน นะครับ สรุปก็คือผ่าวันที่สิบห้านะครับ ออกโรงบาลวันที่สิบเจ็ดเพราะว่าบ่ได้ผ่าบ่ได้ผ่าแผลเปิดเนาะพี่น้อง มันเป็นแผลผ่าตัดสองกล้องนะครับ อันนี้ต้อง ขอบคุณ ทางด้าน คุณหมอเพิ่นนะครับเพิ่นเก่งแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่นเข้าไปคอมเมนต์นะครับให้เขมได้รู้ได้ศึกษานะครับ คุณพี่อะไรบ่รู้ <laughs> จำบ่ได้เดี๋ยวเข้าไปอ่านเบิ่งในอัน ใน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  Facebook นะครับเพราะว่าตอนนั้นที่เขมกมลชัยอ่าโพสต์ว่าคุณพ่อบ่สบายนะครับเป็นกระดูกทับเส้นนะครับแล้วคุณพี่เพิ่นก็เอาเพจนะครับเพจของอ่าคลินิกหมอทรงวุฒินะครับ ส่งเข้ามาให้เบิ่งอยู่ในคอมเมนต์นะครับ ตอนแรกก็ยังไม่ยังไม่ได้ดูเท่าไรนะครับเพราะคิดว่าเบิ่งรักษาแถวบ้านเราก็ น่าสิดีขึ้นแต่พอพอไปบ้านเราแล้วมันอันนั้นอันนี้ไปหม้องหั้นหม้องนี้ก็มีแต่ถามพ่อว่าพอไปไปรักษาตรงนั้นแล้วกลับมาก็สิถามพ่อเขมก็สิถามอาการพ่อว่าเป็นจั่งใด พ่อก็สิบอกว่า คือเก่า นะครับพอไปรักษาอีกหม้องหนึ่ง ถามพ่อเป็นว่าจั่งใดพ่อก็บอกว่าคือเก่า เออไปอีกหม้องหนึ่งถามอีกพ่อก็บอกว่าก็คือเก่านั่นล่ะไปไสก็มีแต่ถามถามแล้วก็ให้ยามากินถามแล้วก็ให้ยามากินนะครับเขมก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งอยู่ว่ามีหมออยู่อุดรนะครับก็เลยเข้าไปเบิ่งนะครับย้อนกลับเข้าไปดูเอ่อ เข้าไปเบิ่งคลิป นะครับเข้าไปเบิ่งเอ๊ยบ่แม่นคลิปเข้าไปเบิ่งโพสต์เจ้าของนะครับเข้าไปเบิ่งโพสต์เจ้าของครับเพื่อที่จะไปดูคอมเมนต์นะครับของคุณพี่เพิ่นพอเข้าไปเบิ่งแล้วก็เห็นคอมเมนต์ว่าเออเป็นคลินิกหมอทรงวุฒิเราก็กดเข้าไปเบิ่งในเพจเพิ่นค้นหาเบิ่งในเพจนะครับเพิ่นก็มี อันนั้นอันนี้ให้เบิ่งว่าเออมีมีกระดูกทับเส้นกระดูก หลายๆอย่างนะครับซึ่งเพิ่นเพิ่นศึกษารักษาเกี่ยวกับทางนี้โดยตรงนะครับแล้วก็ก็เลยตัดสินใจ พาเพิ่นมาหานะครับพอมาหาแล้ว ก็คือ เพิ่นก็ให้คำแนะนำว่า ถ้ารู้แล้วว่าเป็นกระดูกทับเส้นประสาทให้ไป เอ็ม อาร์ ไอ นะครับเพราะว่าถ้าไปรักษาแล้วถ้ารู้แล้วว่าเป็น เป็นอ่ากระดูกทับเส้นประสาท ให้ไป เอ็ม อาร์ ไอ อยู่อุดรนะครับอุดรไปจริงๆแล้วถ้าไป เอ็ม อาร์ ไอ น่ะถ้าไปโรงบาลทั่วไปหรือว่าไปหม้องอื่นหม้องอื่นจั่งซี้ เขาจะต้องให้ได้ใบเขาเอิ้นใบอิหยังอะจากคุณหมอโรงบาลไปนะครับเพื่อที่จะ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็เอาใบนั้นไปให้คุณหมอแต่ว่าอันนี้คือคุณหมอแนะนำว่าไปอุดรเลยอุดรแล้วก็ให้ ให้ทางพยาบาลนั้นโทรมานะครับ ก็เลยไป เอ็ม อาร์ ไอ เราก็บ่ได้ถือใบอิหยังไปให้เพิ่นโทรหาคุณหมอคุณหมอก็สิบอกว่า เอาจุดใดแหน่สรุปวันนั้นก็คือ สองจุดนะครับตรงตรงข้อกับตรงตรงหลังนะครับสองจุดจุดละ แปดพัน บาทนะครับจุดละ แปดพัน บาทผล เอ็ม อาร์ ไอ มันออกมาชัดทุกอย่างชัดทุกอย่างหมอก็สิหมอก็เบิ่งว่า ตรงขา ขาก็เป็นแต่ว่าเป็นบ่หลายฉีดยาก็หายนะครับแต่ว่าคอมันเป็นมากแล้ว นะครับคือมันเป็นแบบ กระดูกบีบเส้นประสาทจนจนมันกิ่วแหมพี่น้องคือข้อบักขามเนาะพี่น้องนึกออกบ่บักขามตรงๆมาแล้วมันสิเป็นข้อแวบเข้าจั่งซั้นแล้วก็เป็นไอ้เป็นเป็นอันนี้ออกมาเลยนะครับมันบีบเข้าแบบนั้นหมอหมอก็เลยแนะนำให้ผ่านะครับก็เลยตัดสินใจว่า ผ่าก็เลยพาคุณพ่อมานะครับ ก็ผ่าแล้วก็ อยู่โรงบาล สอง สองคืนสามคืนนะครับก็มื้อนี้ก็คุณพ่อกลับแล้วเขมก็สิไปหาหมอต่อนะครับ ก็เลยพาพี่น้องแวะ <laughs> แวะเบิ่งทะเลบัวแดงกาฬสินธุ์นะครับ ก็ขอบคุณทางด้านคุณหมอนะครับ หมอเพิ่นก็เพิ่นเพิ่นรักษาตรงจุดรักษามาทางนี้ก็ว่าได้นะครับ ขอบคุณคุณหมอแล้วก็เพราะว่าหลังจากที่พาคุณพ่อกลับไปเนาะมื้อนั้นเพิ่นฉีดขาเพิ่นนะครับ หมอฉีดขาตรงหน้าอกก็มีนะ แต่ว่าตรงหน้าอกนิดเดียว หน้าอกนิดเดียว หมอฉีดตรงขาให้หมอฉีดตรงโอ้ยเข็มแทงเข้าไปในหัวเข่าอะพี่น้องนะครับ ฉีดเข้าไปในหัวเข่าเลยนะ ฉีดตรงหัวเข่าแล้วก็ฉีดตรงเอวนะครับ แต่ว่าตรงคอให้ผ่านะครับ พอฉีดปุ๊บมื้อนั้นก็หมอก็ให้กลับบ้าน กลับบ้านแล้วจั่งคือคุยกันตกลงกันแล้วว่าหมอ หมอถามว่าสิผ่าบ่นะครับ ก็เลยบอกว่ามันตผ่า หมอก็ถามว่าจะเอาแบบไหนมันสิมีสองแบบ มีผ่าตัดส่องกล้องกับผ่าผ่าตัดเปิดนะครับ เปิดแผลก็เลยบอกว่าเอาผ่าตัดส่องกล้อง เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นเฒ่าแล้วนะครับย้านร่างกายเพิ่นบ่ฟื้นง่ายก็เลยให้เพิ่นผ่าตัดส่องกล้องดีกว่า เพราะผ่าตัดส่องกล้องมันเจาะเจาะรูนิดเดียวนะครับ แล้วก็เอากล้องเข้าไปนะครับ ก็เลยหมอเพิ่นก็เลยนัดมาอีกมื้อหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมา เขาเอิ้นมาอิหยังมาเตรียมร่างกาย มาตรวจเลือดตรวจหาโรคตรวจหานั่นหานี่นะครับ แล้วก็ลองดมยาบ่ดมยาอิหยังนี่ล่ะเข้าในห้องผ่าตัด ทดสอบร่างกายเบิ่งว่าเลาแข็งแรงบ่นะครับพอทดสอบแล้วโอเค ร่างกายคุณพ่อแข็งแรงก็นัดมื้อผ่ากันนะครับ ก็เลยเอาหลังปีใหม่นะครับ ก็เป็นวันที่ สิบห้านะครับ สิบห้าที่ผ่านมาก็ผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดีเรียบร้อยนะครับ เลาตอนที่ก่อนสิมาผ่าตัดน่ะเลากลับไปบ้านน่ะเลาก็บอกแม่ว่าดีนะครับ เพราะว่าไปหม้องอื่นเขามีแต่ถาม ถามแล้วก็จับมือ บีบมือ ดึงมือเบิ่ง อื้อ แล้วก็ให้ยามากิน เพราะว่าบ่มีมันมันบ่มีผู้ใดแนะนำว่าต้องมารักษาต่อหรือว่าอิหยังจั่งซี้นะนะครับ ก็มีที่โรงบาลยโส แต่โรงบาลยโสก็คือต้องมาทำเรื่องที่ที่เลิงนกทาเพื่อที่จะส่งตัวเข้ายโส ขนาดเราอยู่ยโสยังได้ส่งตัวจากอำเภอเลิงเข้ายโส แต่มาที่นี่คือคุณหมอจัดการให้ทุกอย่าง ย้ายสิทธิ์จากยโสมาที่บ้านดุงนะครับ หมอเฮ็ดให้เบิดเลยนะครับ เพื่อที่จะได้รักษาคุณพ่อง่ายๆ เพื่อที่ญาติสิบ่ต้องยากนะครับ ก็นะครับก็คือถ้าผู้ใดเป็นเกี่ยวกับโรคกระดูกทับเส้นประสาทนะครับก็แนะนำได้นะครับคลินิกหมอทรงวุฒินะครับ อยู่ตรงข้ามกับหน้าโรงบาลพยุพราชบ้านดุงนั่นแหละนะครับ อันนี้คือตรงจุดเลยนะครับ คุณหมอรักษาได้ตรงจุดมากนะครับ เกี่ยวกับกระดูกทับเส้นกระดูกข้ออิหยังของเรานะครับ มื้อก่อนเออนะครับพาพี่มงคลมาเว้าสู่ฟัง พาย่างมาฮอดกลางคืนเนาะ มาฮอดกลางคืนปุ๊บ พาไปกินข้าวแล้วก็พาขึ้นไปหาคุณแม่มันสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วก็กลับลงมา กลับลงมายามมื้อเช้าย่างขาแบบย่างขาเป๋แบบเดินขาเป๋เลยนะ วันที่วันที่สิบห้า วันที่สิบห้านี่คือพี่มงคลนี่เดินขาเป๋นะครับ เดินขาเป๋ก็เลยถามว่าพี่เป็นอะไร ไม่รู้ว่ะเพิ่นน่ะ เดินตกหลุมเมื่อคืนเพิ่นน่ะ เอ้า ไปตกหลุมแต่เหิง เอ๊ะ ไม่รู้ว่าไปตกตรงไหนจำไม่ได้ เดินมากินข้าวเดินมาโรงพยาบาลแล้วขามันแพลง ผมก็นึกว่าแม่นขาเลาพลิกซื่อๆ ก็เลยว่าเออมันถ้ามันเป็นเกี่ยวกับข้อเป็นกระดูกเดี๋ยวไปคลินิกหมอนะครับ หลังจากที่อันนี้ห้าโมงเลาสิเปิดคลินิกห้าโมงแลง ก็เลยพาพี่มงคลมาหาหมอ มาหาหมอปุ๊บ อ้าว กลายเป็นว่าได้ ดีดดูดอิหยังอะ คือมันกำลังจะบวม หมอแกหมอแกบอกว่ามันกำลังจะบวม แกก็ดืดไอ้ดูดน้ำที่อิหยังอะ บ่รู้ต้องถามพี่มงคล มันจะเป็นน้ำเกือบเกือบเหลืองๆขุ่นๆออกจากหัวเข่าว่าซั้น พอดูดออกเลาก็ย่างได้มื้อนี้ เลาก็บอกว่าโอ้โฮของเขาดีจริงๆ <laughs> นะครับ อ้าวนะครับ เกี่ยวกับโรคข้อโรคกระดูกนะครับก็แนะนำนะครับ ถือว่าเป็นบอก บอกพี่น้องนำเนาะสำหรับผู้ที่กำลังเจ็บปวดทรมานอยู่กับโรคนี้นะครับก็มาหาคุณหมอเบิ่งนะครับ เพราะว่าผมพาพ่อมาแล้ว มันคุณพ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก่อนผ่าตัดหมอเพิ่นก็สิบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ทุกๆที่นั่นแหละนะครับ หมอก็สิบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ คำว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นี่ก็สิดีกว่า เจ็ดสิบ สามสิบ แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ ฉะนั้นแล้วก็บอก เอาบุญกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เมื่อมันได้มาฮอดหม้องนี้แล้วเราดีเราก็บอกต่อ เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามขอบคุณความรักความแพงนะครับ พาพี่น้องมาผ่านทะเลหนองบัวแดง เอาเดี๋ยวสิกลับไปหาหมอต่อครับ พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำรวยร่ำรวยเด้อนะครับ อยู่ดีมีแรงครับพี่น้องสวัสดีครับ